สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ paulsselection สำหรับ episode นี้นะครับเป็นการ review น้ำหอมบ้าง ไม่ทราบว่ามีใครเคยเห็นน้ำหอมแบรนด์นี้กันบ้างไหม ก่อนหน้านี้พอได้ทำเป็นคลิป unboxing ไปแล้วแต่ทำเป็นภาคภาษาอังกฤษ ตอนนี้นะครับขอทำเป็นคลิปภาษาไทยบ้างมา review น้ำหอมกลิ่นนี้กัน กลิ่นนี้ชื่อ larmesdudesert หรือที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือน้ำตาแห่งทะเลทรายนะครับจากแบรนด์ที่ชื่อว่า atelierdesors แบรนด์นี้มีลักษณะน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือโลโก้ของเขานะครับเป็นรูปม้าน้ำเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับความเข้มข้นเป็น Eau de Parfum โดยความเข้มข้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความเข้มข้นมาตรฐานสำหรับแบรนด์นี้เลย แบรนด์นี้เป็น niche perfume นะครับแปลว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตน้ำหอมโดยเฉพาะไม่ใช่ designer brand เนาะถ้าเกิดใครอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนก็ลองไปตามหาดูสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ atelierdesors แปลว่า ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าสตูดิโอหรือว่าเป็นแหล่งเรียกว่าห้องศิลปะแห่งทองคำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขา ใส่เข้ามาก็ต้องมีอะไรครับ แทนแทน เห็นไหมเอ่ย ทองคำนะครับจะสังเกตดูว่า ลองดู นะครับในกลิ่นนี้ ที่เรียกว่าน้ำตาแห่ง ทะเลทรายด้านหลังก็เป็นกระดาษสีทองกล่องเป็นกระดาษแข็ง คุณภาพดีมากนะครับคราวนี้เรามาดู เนื้อของน้ำหอมกันบ้างดีกว่า ลองดูใกล้ๆ จะเห็นนะครับว่าในนี้มีทองคำเป็นส่วนผสมทองคำ24 กะรัตเลย กลิ่นนี้นะครับที่เรียกว่าน้ำตาทะเลทรายเพราะอะไร ต้องบอกก่อนว่าน้ำหอมของยี่ห้อนี้เนี่ย ผลิตออกมาแล้วหลายคอลเลกชัน สำหรับขวดนี้อยู่ในคอลเลกชันที่เรียกว่า Black Collection ก็จะมีลักษณะ ฝาสีดำเป็นเอกลักษณ์ของเขา แต่เขาก็จะมี White Collection ซึ่งเป็นฝาสีขาว แล้วก็มี Riviera Collection ซึ่งเป็นขวดที่มีลักษณะเป็นสีฟ้าๆให้เหมือนกับอารมณ์ทะเลประมาณนั้น แต่ที่พอเลือกขวดนี้มานะครับ นอกจาก สีที่สวยงามแล้วต่างๆ ต้องบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นแรกที่พอเลือกเป็นแบบ blind buy ด้วยซ้ำเขา blind buy แปลว่าอะไร blind buy แปลว่าซื้อมาโดยที่ ไม่ได้กลิ่นมาก่อน ไม่มีการผ่านการทดสอบการดมตัวอย่างอะไรมาก่อนเลยเนาะก็ที่เลือกกลิ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ หลังจากเข้าไปดูโปรไฟล์ใน เว็บไซต์ต่างๆแล้วนะครับ อย่างเช่น Fragrantica ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะพูดถึง เนื้อของกลิ่น โดยเนื้อของกลิ่นกลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆแนวกำยานกลิ่นธูปแต่ เป็นกลิ่นที่มีความเย็นอยู่ในตัวแปลกใจใช่ไหมครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างยูนิเซ็กซ์ไม่ใช่เฉพาะผู้ชาย ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงคือใช้ได้ทุกเพศทุกวัย มนุษย์ทุกคนสามารถใช้ได้ มาลองกลิ่นกัน ฝาค่อนข้างหนักเลยนะครับ แล้วก็บนฝาจะมีโลโก้เป็นรูปม้าน้ำ เห็นเนาะ ลองกลิ่นกันกลิ่นนี้นะครับ เวลาที่ฉีดออกมา สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือ ถ้าใส่เสื้อผ้าสีดำอย่างวันนี้ที่พอใส่มาสเปรย์ไปปุ๊บ สังเกตเห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีเกล็ดสีทองก็คือเกล็ดทองคำนั่นเนี่ย ติดอยู่บนเสื้อผ้าได้ ถ้าเกิดว่าใส่เสื้อผ้าที่เห็นชัดแบบนี้ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ลองนึกดูนะครับสมมติว่าถ้าเราฉีดลงบนผิว ใส่ two piece ใส่บิกินี่หรือ tank top ต่างๆแล้วสเปรย์ลงมาช่วงหน้าร้อน และผิวติดสีทองเป็นอะไรที่อลาอาราม สวยงามมาก แล้วกลิ่นเป็นยังไงครับเมื่อกี้สเปรย์ออกมา อย่างที่บอกเป็นกลิ่น woody aromatic นะครับ ก็คือจะมีแนว amber แนวไม้ แนวรากไม้เหมือนแนวไม้แห้งๆ กลิ่นให้อารมณ์เหมือนกับอยู่กลางโอเอซิส น้ำตาของ ทะเลทรายใช่ไหมน้ำตาทะเลทรายก็จะนึกถึงความโศกความเศร้าแต่จริงๆไม่เลย น้ำตาทะเลทรายเนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นบ่อน้ำที่อยู่กลางทะเลทรายเหมือนโอเอซิสให้ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเวลาฉีดมา ไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เย็นซะมากกว่าเย็นแต่ร้อนแปลกไหม เนาะตรงนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นการผสมผสานระหว่างความร้อนความเย็นส่วนผสมที่ไม่น่าจะลงตัวไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่เข้ากันได้อย่าง perfect กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่กระจายตัวเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว กลิ่นที่พุ่งมากๆนะครับกระจายตัวมากๆมาพร้อมกับความรุนแรง ซึ่งเรียกว่าพร้อมปะทะ เราไม่ต้องการกลิ่นแบบนั้นในช่วงนี้ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เราเรียกว่าอาจจะเป็นกลิ่นที่กระจายตัวดีพอสมควร นะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมันสามารถที่จะกลายเป็น skin scent ก็คือทิ้งกลิ่นอยู่บนผิว เรียกว่าเซ็กซี่บางๆเบาๆ และติดผิวอยู่ค่อนข้างทน พอเคยใช้บนผิวนะครับแล้วก็ฉีดลงบนตัวเนี่ยกลิ่นทนอยู่บนผิวได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงทีเดียว แต่กลิ่นจะไม่พุ่งนะบอกไว้ก่อน ซึ่งอันนั้นก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของกลิ่นในคอลเลกชันนี้ สวยรวยและแพง กลิ่นอะไรที่ดมแล้วแพง มีทองคำออกมาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนสำคัญและเป็นจุดเด่นที่ทำให้กลิ่นนี้ Larmes du Desert นะครับน้ำตาแห่งทะเลทราย เหมาะสมที่จะมาอยู่ใน Paul Selection และนี่คือสิ่งที่พอเลือก Larmes du Desert กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่พอเลือกจากคอลเลกชันของ Atelier des Ors ทั้งหมด และพอเชื่อว่ากลิ่นนี้น่าจะเป็นกลิ่นที่ สามารถใช้ได้ทุกสภาพอากาศ ทุกโอกาส เรียกว่ามีความหลากหลายสูง พอถึงเลือกลงมา เข้ามาอยู่ใน Paul Selection และคุณอยู่กับ Paul Selection ช่องของคนช่างเลือก ถ้าคุณสนใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับลองมาแชร์กันกับคอมเมนต์ด้านล่าง กดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใน episode ต่อไปกับ Paul Selection สวัสดีครับ